ไม่มีปัญหา สาวไทย ตบกระจายอัดมองโกเลียลิ่วรอบ 2 ศึกเอเชียนเกม การแข่งขัน volleyball หญิงเอเชียนเกม 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ทีมไทยพบกับมองโกเลียที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยสิริมามานกิจ สศิภาพรจันทวิสูตร ทัดดาวนึกแจ้ง วิภาวีสีทอง พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อย เซตแรก นักตบสาวไทย ออกนำ 10-5 จากนั้นยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ตบทำแต้มหนีห่างออกไปเป็น 18-10 ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ก่อน 25-14 ขึ้นนำ 1-0 เซต 2 รูปเกมถือว่าสูสีทีเดียวเสมอกัน 8-8 ก่อนที่สาวไทยจะฉีกนำห่าง 16-11 อย่างไรก็ตามมองโกเลียไม่ยอมไล่มา 17-19 แต่ก็ไม่ทันทีมไทยปิดเกมเอาชนะไปได้ 25-20 ขึ้นนำ 2-0 เซต 3 สาวไทยออกมาเปิดเกมบุกเข้าใส่โกยแต้มนำ 12-6 พร้อมรักษาความห่างหนีไปเป็น 22-9 ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น 25-12 ซิลชัย 3-0 เซตทำให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยเก็บชัยได้ 2 เกมรวดในกลุ่ม B คว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ได้สำเร็จ